เมื่อตั้งตัวอยู่ในความว่างนะครับ เขาเรียกว่าตั้ง ตัวอยู่ในความไม่ประมาท คนเราเราไม่ประมาทแล้วมันก็ จะดับ นะครับ ดับความกังวล ดับความวิตก ฉะนั้นการที่เราตั้งตัวอยู่ในความว่างนะครับ เราก็ ดูอยู่นะครับ ดูอยู่ หมายความว่า อย่าคิดอย่างนั้น อย่าพูดอย่างนั้น อย่าทำอย่างนั้น นะครับ มันก็จะห้ามตัวมันเองได้ ไม่อย่างนั้นมันจะห้ามตัวเองไม่ได้ มันก็จะคิดอย่างนั้น พูดอย่างนั้น ทำอย่างนั้น หวังผลที่จะเป็นความพอใจ ชอบใจถูกใจ ความปลื้มใจภูมิใจนะครับ ความเก่งกล้าชนะ ความดีเด่นดังนะครับ เขาเรียกว่าเสริมตัวตน ตัวตนมีนะครับ แต่อย่าเสริมให้มันสูงจนเป็นเปรต อย่าให้มันต่ำจนตกอบายนะครับ ก็เลยพอดีตัวนะครับ เหมือนเราซื้อเสื้อผ้าใส่ ก็ต้องพอดีตัวใหญ่เกิน สั้นเกินยาวเกิน เล็กเกิน มันไม่พอดีตัว การที่เราพอดีตัวกับ ทุกสิ่งที่เข้ามาสัมผัส ในชีวิตเรานั้น มันเป็นเรื่องของธรรมะเลยแหละ ฉะนั้น พอดีตัว ตัวพอดี นะครับ พอดีตัว พอดีตัวทำให้เรานั้น ไม่ต้องกังวลเรื่องความคิด คำพูด การกระทำ นะครับ เพราะว่า ความพอดีตัวนี่เอง นะครับ ทำให้เรานั้น รู้สึก พอดี นะครับ ไม่รู้สึกว่าอึดอัด ไม่รู้สึกว่าคับแค้นคับข้อง หรือว่า รู้สึกว่ามันเป็นทุกข์กับสิ่งที่มันเกินพอดี นะครับ หรือว่ามันขาดความพอดี มันก็จะเกิดโทษทั้งหมด นะครับ เกิดโทษ เกิดทุกข์ เกิดความไม่สบายตัวสบายใจ ฉะนั้นการที่เรา พอดีตัว นะครับ พอดีตัวนี้เองมันจึงสามารถให้ชีวิตนั้น ดำเนินไปอย่างราบรื่นนะครับ เรียบร้อย แต่เมื่อใดก็ตามที่มันไม่พอดีตัวนะครับ มันก็จะ ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้กับตัวเราเองนะครับ และผู้อื่น ฉะนั้นการที่เราทำพอดีตัวนี้เองนะครับ ชีวิตก็เลยราบรื่น นะครับ เรียบร้อย นะครับ ไม่มีอุปสรรค ไม่มีปัญหา ที่เรามีปัญหา มีอุปสรรค มีเรื่องราว ที่ทำให้เรานั้น คิดไม่ถึง คาดไม่ถึง นะครับ ให้เรา เป็นกังวลเป็นห่วง รู้สึกว่าปล่อยวางไม่ได้ ปลงไม่ได้ สลัดสละละคายไม่ได้ หลุดพ้นไปไม่ได้ ก็เพราะความไม่พอดีตัวนี่แหละ ฉะนั้นการที่เรา คิดอะไรพูดอะไรทำอะไรให้รู้จักพอดีตัว นะครับ จะเอาอะไรจะได้อะไรจะมีอะไรจะเป็นอะไรเนี่ย ให้รู้จักพอดีตัว นะครับ พอดี คำว่าพอดีตัวนี่คือรู้จักประมาณ นะครับ ทั้งเรื่อง อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่รักษาโรคเครื่องอุปโภคบริโภค นับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรู้ เรื่องลาภยศสักการะเสียงบริวาร เรื่องคนเรื่องสัตว์ เรื่องวัตถุ ถ้าพอดีตัวแล้วมัน เหมือนเราไม่ต้องทางขาเกินไป ไม่ต้อง ก้าวยาวเกินไปนะครับ ไม่ต้องวนขวายเกินไป เขาเรียกรู้จักพอประมาณตัว คนรู้ที่รู้จักประมาณตัวนี่เองจะใช้ชีวิตอย่างราบรื่นนะเรียบร้อย ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบาย แต่เมื่อใดที่เราไม่รู้จักประมาณตัว นะครับ สติมันจะไม่พอ สมาธิปัญญาไม่พอ ศรัทธาความเพียรไม่พอ ศีลธรรม จริยธรรม คุณธรรม มโนธรรม บุญกุศล วาสนาบารมี มันจะไม่พอทันที ความรู้ไม่พอ งานไม่พอ เงินไม่พอ เวลาไม่พอ คนสัตว์ วัตถุเหตุปัจจัยต่างๆ มันจะไม่พอ แต่ถ้าพอดีตัวเนี่ย มันจะพอ ทุกอย่างมันจะพอ เวลาที่เหลืออยู่ เวลาชีวิต เวลางาน เวลาเงิน เวลาส่วนตัว เวลาครอบครัว เวลาสังคม เวลาชีวิต มันจะพอ เขาเรียกว่า พอตัวนะครับ ฉะนั้น การที่เราพอตัวนี้เอง ทำให้เรานั้นไม่ต้องเครียด นะครับ ไม่ต้องเคร่งครัด นะครับ ไม่ต้อง จริงจังกับความคิด คำพูด การกระทำ อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองและผู้อื่น เพราะว่าพอดีตัว นะครับ มันก็เลยไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปเกี่ยวข้อง ใครจะอ้วนจะผอมจะสูงจะต่ำจะดำจะขาว คนเราก็ พฤติกรรม ธาตุแท้สันดานสัญชาตญาณจิตใต้สำนึกเนี่ย ก็จะเป็นไปเองนะครับ คนไหน ก็จะฝืนความว่าพอดีตัวไม่ได้ เหมือนเราใส่รองเท้า ถ้ามันคับเกิน มันหลวมเกิน คนเราก็ไม่ฝืน นะครับ ไม่ทนอยู่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเอง การที่เราพอดีตัวเนี่ย เรา เปลี่ยนทุกอย่างในชีวิต เพื่อให้มันพอดีตัว นะครับ เมื่อพอดีตัวแล้ว มันไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ไม่ต้องเปลี่ยนมาก นะครับ มันก็เลยไม่เสียเวลา นะครับ ไม่เสียสุขภาพจิต นะครับ ไม่เสียทรัพย์ ไปกับการเปลี่ยนแปลง ก็เราเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อทุกอย่างมันพอดีตัวและชีวิตของเรามันเปลี่ยนตลอด ก็เลยต้องหาความพอดีเป็นระยะระยะ เหมือนเราตอนเด็ก เล็กก็นุ่งห่มอย่างหนึ่งโตก็นุ่งห่มอย่างหนึ่งเป็นหนุ่มเป็นสาว นุ่งห่มอย่างหนึ่ง นะครับ เฒ่าแก่ก็นุ่งห่มอย่างหนึ่ง ทั้งเครื่องนุ่งห่มทั้งที่อยู่ทั้งอาหาร ทั้งยารักษาโรค เครื่องอุปโภคบริโภค นะครับ ปัจจัยสี่ ปัจจัยห้า การยืนเดินนั่งนอนคิดพูดทำ การใช้ชีวิต ทุกอย่างนะครับมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปแต่เราต้องรู้จักความพอดีในขณะนั้นเวลานั้นในเรื่องนั้นในสิ่งสิ่งนั้น ถ้าไม่รู้จักพอดีตัวนะครับไม่รู้จักพอตัวเนี่ย มันจะเพลิน เพลินแล้วมันขาดขาดเกินเกิน นะครับไม่ว่าสติสมาธิปัญญาก็ตามมากเกินน้อยเกินสั้นเกินยาวเกิน มันก็ไม่พอดีตัวทั้งรูปธรรมนามธรรม ทั้งศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมเนี่ย ต้องรู้จักความพอดีตัว นะครับ เมื่อพอดีตัวแล้วมันลงตัว นะพอดีตัวลงตัว มันก็เลยไม่ต้องกลัว นะครับมันไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล ที่เรากลัวกังวลวิตกทุกข์ร้อนก็เพราะไม่พอดีตัวมันไม่ลงตัว บวกลบคูณหารแล้วมันไม่ลง มาบริหารชีวิตกิจกรรมกิจการกิจธุระแล้วมันไม่ลงตัว มันเป็นปัญหาเป็นภาระเป็นห่วง นะครับเพราะว่าการบริหารชีวิตนั้นมันไม่พอดีตัวและก็ไม่ลงตัว มันก็เลยยุ่งยาก นะครับมีผลสะท้อนมีผลตีกลับ มีผลข้างเคียง ทำให้เกิดความยุ่งยาก นะครับฉะนั้นการทำอะไรก็ต้องพอดีตัว เพื่อจะได้ ลงตัว พอดีตัวเพื่อจะได้ลงตัว เพราะว่าถ้าไม่พอดีตัวไม่ลงตัวนี่มัน ไม่ลุล่วง ไม่ฉับพลันไม่จบ นะครับทุกความคิดทุกอารมณ์ทุกความรู้สึก ทุกคำพูดการกระทำเนี่ยต้องพอดีตัวมันยังจะลงตัว มันจะได้แล้วแล้วไปมันจะได้จบ มันจะได้เคลียร์ได้คลายได้หายห่วงหายกังวล นะครับมันจะได้สิ้นสุดมันจะได้หมดเรื่องหมดราว ไม่อย่างนั้นแล้วมันอารมณ์ค้างเสียอารมณ์อารมณ์ไม่ดี มันคาใจมันค้างใจมันติดอยู่ในหัวติดในความทรงจำ มัน ฝังลึกอยู่ในความรู้สึกเพราะว่ามันไม่พอดีตัวมันไม่ลงตัว มันก็เลย ติดขัดไปหมดนะครับมันก็เลย ข้องขัดข้องนะครับทางเทคนิคทาง ความเป็นจริงทางชีวิตทางชะตา ฉะนั้นเราก็เลย จะต้อง ให้พอดีตัวแล้วก็ลงตัว นะครับมันจึงจะโอเคทุกอย่างมันจึงจะลุล่วงไปได้ด้วยดี ไม่ว่าเราจะแสวงหาความรู้หางานหาเงินหาความมั่นคงมั่งคั่งความร่ำรวยความสะดวกสบายความสุขความอิสระความสันติ ต้องใช้ความพอดีตัว นะครับแล้วจึงจะลงตัว จึงจะเหมาะจึงจะควรถูกกาลเทศะบุคคลชุมชนสถานที่ ยิ่งเราเป็นนักปฏิบัติ นะครับท่านจะต้องพอดีตัวและลงตัว ไม่อย่างนั้นแล้วมัน ไม่ลงนะครับไม่ลง มันไม่ลงเข้าสมาธิเจริญสติเจริญปัญญาศรัทธาความเพียร มันก็ ไม่เข้าที่เข้าทาง นะครับทำอะไรก็ตามถ้าไม่เข้าที่เข้าทางมันไม่ลงตัวมันมีปัญหามาก ฉะนั้นให้เราภาวนานะครับให้พอดีตัวให้ลงตัว แล้วทุกอย่างมันจะลุล่วงราบรื่นเรียบร้อยไม่มีปัญหา นะครับชีวิตคนเราที่มันมีปัญหามีภาระมีห่วงมีบ่วงมีกังวล นะครับ ฉะนั้นเราก็เลย ลงตัว นะครับ ลงตัว ครับ ลงตัวไว้ ครับลงตัวดีๆ เพราะว่า ถ้าหากเราไม่ทำให้มันลงตัว ไม่ทำให้มันดี นะครับ ไม่ทำให้มันถูก นะครับ ไม่ทำให้มันได้ผล มันก็จะเสียเวลา นะครับ เสีย หลักการ เสีย ความถูกต้องนะครับ เสียทุกอย่างแหละ ฉะนั้นการที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัว นะครับ มันพอดีตัวลงตัวก็โอเค ก็สามารถผ่านพ้นทุกเรื่องราว ทุกภาระปัญหาหน้าที่ความรับผิดชอบในชีวิตไปได้ สิ่งที่เราต้องการหวังปรารถนามันก็จะพอตัวก็จะลงตัว แต่ถ้าขาดขาดเกินเกินแล้วมันไม่ลงตัวมันไม่พอดีตัว มันก็จะไม่ลงตัวยังไงก็ไม่ลง ฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องเหล่านี้ ทุกท่านทุกคนไม่ว่านักปฏิบัติ ไม่ว่าทางโลกทางธรรม การใช้ชีวิตจะต้องพอดีตัวจึงจะลงตัวทุกขณะทุกช่วงวัยทุกช่วงเวลาของชีวิต นะครับ พอดีตัว ลงตัวนะครับ